สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเพจกันพลาทั้งหลายนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงการใช้งานตะไบ นะครับในการขัดชิ้นงานโมเดลนะครับ ความรู้สึกแรก จากการใช้งานตะไบในครั้งแรกนะครับ ผมรู้สึกว่าการใช้งานตะไบเนี่ย ค่อนข้างดีสามารถเข้าไปในซอกเล็กๆเข้าไปใน จุดที่ทำงานยากๆในการใช้กระดาษทรายนะครับ มันทำได้ดีแล้วก็ค่อนข้างเรียบเนียนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น ส่วนของ ตะไบ basic ของทามิยาก็ตามนะครับ แต่ปัญหามันก็ตามมาคือผมไม่รู้วิธีขัดนะครับวิธีการดูแลรักษาแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่ามันเป็นยังไงนะฮะทำให้เกิดปัญหามากมายตามมา ในกรณีที่ ตะไบเป็นสนิมหรือ มีการ อุดตันนะครับของตะไบ ก็เลยอยากจะแชร์ข้อมูลตรงนี้นะครับสำหรับผู้ที่เริ่มใหม่นะครับเพราะว่าการใช้งานตะไบในการขัดชิ้นงานโมเดลเนี่ย ค่อนข้างจะสำคัญนะครับเพราะว่าการที่ ทำโมเดลในเบื้องต้นเนี่ย มันก็จะไม่มีผลไม่เท่าไหร่นะครับแต่เมื่อเราเริ่ม turn pro ไปเรื่อยๆหรือว่าเราเริ่มใช้งานมากขึ้นเรื่อยๆนะครับมันก็จะมีส่วนของ ตะไบเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเช่นงาน Scratch Build นะครับที่จะต้องขัดเยอะ แต่งเยอะนะครับก็ต้องใช้ตะไบมาเป็นตัวช่วยในการทำงาน เพราะว่าตะไบเนี่ยเนื่องจากการคงรูปของตัวตะไบเนี่ย สามารถทำได้ดีนะครับแล้วก็ขัดได้กินเนื้อที่ปริมาณมากๆโดยที่ถ้าเราต้องใช้กระดาษทรายเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ เปลืองนะครับแล้วก็ค่อนข้างเหนื่อยในการขัดนะครับเพราะฉะนั้นไปลองดูไปทำความรู้จักกันนะครับว่าไอตัวตะไบ เนี่ยมันมีประโยชน์ และวิธีการใช้งานยังไงการดูแลรักษายังไง ไปชมกันเลยครับ เรามาทำความรู้จักกับอุปกรณ์สำหรับโมเดลเลอร์มือโปรทุกคนต้องมีในการทำงานเพื่อลดเวลาในการทำงานการขัดโมเดลนะครับซึ่งก็คือตะไบเหล็กโดยส่วนประกอบของตะไบจะมีส่วนสำคัญ 4 ส่วนดังนี้ครับ โดยทั่วไปเหล็กที่ใช้ทำตะไบจะทำมาจากเหล็กไฮคาร์บอนซึ่งทำให้มีความทนทานและมีความละเอียดสูงแต่มีข้อเสียที่เป็นสนิมง่ายและแตกหักได้ง่ายเมื่อใช้งานผิดประเภทหรือตกจากที่สูงครับ ในที่นี้งานขัดเหล็กหรืองานช่างทั่วไปอาจจะต้องพิจารณาเรื่องของส่วนประกอบของตะไบมากกว่างานโมเดลนะครับเพราะฉะนั้นผมจะยกเฉพาะส่วนประกอบที่เราต้องพิจารณาในส่วนของตะไบทำโมเดลเท่านั้นครับคือ 1. หน้าตะไบ หน้าตะไบคือส่วนที่จะขึ้นรูปให้มีคมตัดเรียงแถวไปตามรูปทรงของแต่ละตะไบนั้นนะครับ 2. ขอบตะไบหรือสันตะไบ ตะไบทุกชนิดย่อมมีความหนาครับ โดยขอบของตะไบจะมี2รูปแบบครับ คือ ขอบข้างเรียบ ขอบข้างเรียบออกแบบเพื่อลดความเสียหาย ขณะที่เราขัดตะไบไปถูกส่วนที่เราไม่ต้องการให้โดนนะครับ แต่ในกรณีของพลาสติกโมเดล เราควรระวังด้วย เพราะอาจขูดให้เกิดความเสียหายได้เช่นกัน ถ้าเราหนักมือนะครับ และขอบข้างมีคม โดยทั่วไปตะไบแบบขอบมีคมจะมีส่วนช่วยในการขัดบริเวณที่เป็นรู หรือการขัดเจาะครับ เพื่อให้ขอบข้างมีการโดนขัดเท่ากันทั้งสองด้าน 3. ปลายตะไบ ปลายตะไบอาจเป็นได้ทั้งปลายแหลมและปลายตัดครับ และมีแบบทั้งมีคมและไม่มีคมตัดครับ 4. ด้ามตะไบ ด้ามตะไบที่ดีควรจับได้มั่นคง ไม่ลื่นมาก แม้ว่าเราจะมีเหงื่อออกที่มือก็ตามนะครับ เมื่อเรารู้จักเรื่องของส่วนประกอบของตะไบแล้วนะครับ สิ่งที่ต้องพิจารณาต่อมานะครับ เราจะมาไล่ดูกันทีละข้อเลยครับ ว่าแต่ละส่วนประกอบมีรายละเอียดอย่างไรบ้างในการเลือกใช้นะครับ หน้าตะไบและคมตัด คมตัดของหน้าตะไบจะแบ่งออกเป็น 3 รูปแบบครับ ดังนี้ แบบคมตัดเดี่ยวหรือ Single Cut หน้าตะไบแบบคมตัดเดี่ยว จะมีคมเฉียงจากขอบมุมของตะไบ 60 องศา เมื่อทำการขัดตะไบ เศษวัสดุจะไหลออกตามแนวทางของคมตัด โดยการกินเนื้องานถือว่าน้อยกว่าแบบอื่นๆ และได้ผิวขัดที่ละเอียดที่สุดครับ ข้อดีคือคมตัดสามารถคายเศษวัสดุออกได้ดีกว่าแบบคมตัดคู่ครับ แบบคมตัดคู่หรือ double cut แบบคมตัดคู่เป็นการวางแนวคมตัดเป็น2แนวทับทางกันครับ โดยแนวคมตัดแรกทำองศากับขอบตะไบ 60 องศา และคมตัดที่2ทำองศาจาก center ของหน้าตะไบ 40 หรือ 45 องศา เพื่อเพิ่มการกินเนื้องานมากขึ้น และย่อยเศษวัสดุให้เป็นเนื้อละเอียด เพื่อป้องกันเศษวัสดุที่ใหญ่จะขูดผิวหน้าให้เป็นรอยได้ครับ แต่มีข้อเสียเรื่องการอุดตันของเศษวัสดุที่ร่องคมตัดครับ แบบ multi-cut แบบ multi-cut เป็นคมตัดที่ออกแบบมาพิเศษ เพื่อให้มีความคมสูง แต่ได้ผิวของชิ้นงานที่ละเอียด เพื่อลดเวลาในการขัด โดยจะมีความละเอียดของผิวหน้าพอๆกับคมตัดเดี่ยว ซึ่งอาจมีราคาสูงมากครับ ยังมีคมตัดแบบอื่นของตะไบที่ผมไม่ได้กล่าวถึงนะครับ เพราะการใช้งานนั้นยังไม่ถือว่าเหมาะสำหรับงานโมเดลเท่าไหร่ครับ และถามว่าทำไมเราต้องรู้เรื่องของคมตัดในแต่ละหน้าตะไบนะครับ ก็เพราะว่ามันมีผลต่อการดูแลรักษาตะไบให้ได้ใช้นานๆนะครับ และทีนี้เราจะมาพิจารณาความละเอียดหรือความถี่ของคมตัดในหน้าตะไบนะครับ โดยแบ่งความถี่ห่างของคมตัดเป็นรูปแบบดังนี้นะครับ ก็คือ 1 หยาบมาก 2 หยาบ 3 หยาบปานกลาง 4 ละเอียดปานกลาง 5 ละเอียด และก็ละเอียดมากนะครับ โดยรายละเอียดเรื่องของความถี่ของคมตัดที่เราจะเลือกใช้สำหรับงานโมเดล มีแค่ไม่กี่ความละเอียดครับ เพราะโดยทั่วไปแล้วตะไบสำหรับงานโมเดลจะมีแค่ประมาณ 2-3 ความละเอียดเท่านั้นนะครับ คือละเอียดกับละเอียดมาก โดยแต่ละยี่ห้อจะใช้คำเรียกแตกต่างกัน เช่น ยี่ห้อทามิยาจะใช้คำว่า medium กับ smooth ซึ่งหมายถึงความละเอียดปานกลางและละเอียดมาก ซึ่งจริงๆแล้วสำหรับงานโมเดลเราก็ใช้ประมาณนี้นะครับ ทีนี้มาถึงส่วนที่เราจะต้องพิจารณาในลำดับถัดไปนะครับ ในการเลือกใช้ตะไบขัดโมเดลนั่นก็คือรูปทรงนั่นเองครับ รูปทรงของตะไบสำหรับงานโมเดลนั้นแบ่งออกได้ตามนี้ครับ 1. ตะไบแบน ตะไบแบนจะมีรูปทรงเป็นแท่งแบน หัวตะไบเป็นหน้าตัด ขัดแต่งได้ดีในบริเวณที่แคบ เนื่องจากขอบตะไบบาง แต่ก็มีข้อเสียหากเป็นตะไบที่บาง จะมีความแอ่นตัวของตะไบเมื่อกดน้ำหนักมาก จึงไม่เหมาะกับการขัดแต่งแบบต้องใช้น้ำหนักมาก โดยในที่นี้ยี่ห้อทามิยาตัวหัวตะไบและขอบตะไบจะมีคมตัดแบบด้านเดียว คืออีกด้านหนึ่งจะมีคมตัด และอีกด้านหนึ่งจะไม่มี เพราะฉะนั้นเวลาเราขัดชิ้นงานต้องตรวจสอบก่อนว่าด้านสันตะไบด้านไหนที่มีคมตัดและไม่มีนะครับ 2. ตะไบท้องปลิง ตะไบท้องปลิงมีรูปทรงคล้ายครึ่งวงกลม และมีปลายแหลมช่วยในการขัดแต่งบริเวณซอกหรือขอบเล็กๆได้ เหมาะสำหรับการขัดแต่งบริเวณกว้างและแคบ และลงน้ำหนักได้มาก เพราะตะไบท้องปลิงจะรักษารูปทรงของตะไบได้ดีกว่าแบบแบนนะครับ และยังสามารถขัดแต่งบริเวณส่วนโค้งได้ดีอีกด้วย ถือเป็นรูปทรงตะไบที่หลากหลายการใช้งานมากๆตัวหนึ่ง และเป็นรูปทรงที่ใช้บ่อยที่สุดในงานโมเดลนะครับ โดยตะไบท้องปลิงจะมีจุดอ่อนอยู่ที่ปลายแหลมที่หักง่ายหากตกพื้น หรือเกิดจากการใช้งานผิดประเภทนะครับ ผู้ใช้งานควรระวังตรงจุดนี้ให้มากๆนะครับ 3. ตะไบหางหนู ตะไบหางหนูคือทรงตะไบแท่งกลมปลายแหลม ใช้สำหรับขัดแต่งรูหรือร่องเล็กๆได้ดี เหมาะสำหรับงานเจาะรูเพื่อแต่งรอยเจาะให้เรียบเนียน หรืองานขัดแต่งขนาดเล็กที่ตะไบท้องปลิงไปไม่ถึงครับ และความแข็งแรงของส่วนหัวตะไบของตะไบหางหนู ก็ต้องการความระมัดระวังเช่นกัน เพราะอาจหักได้ง่าย ต่อไปนี้จะเป็นรูปแบบตะไบอื่นๆที่ใช้สำหรับงานตัดเจาะซะส่วนใหญ่นะครับซึ่ง modeler สาย Scratch Build จะต้องใช้เพิ่มเติมด้วยครับดังภาพครับลักษณะตะไบสำหรับงานตัดเจาะแบบนี้นะครับยี่ห้อของตะไบโดยเฉพาะยี่ห้อของผู้ผลิตที่ออกแบบมาเพื่องานโมเดลค่อนข้างน้อยครับโดยเราจะหาซื้อได้ในร้านวัสดุก่อสร้างหรือวัสดุงานช่างเพื่อทดแทนได้ตามตลาดคลองถมหรือ ร้านวัสดุก่อสร้างอื่นๆนะครับซึ่งจะอยู่ในรูปแบบของตะไบช่างทองหรือตะไบช่างทำจิวเวลรี่ครับ 4. ตะไบรูปทรงพิเศษตะไบรูปทรงพิเศษจะใช้สำหรับการตกแต่งในบริเวณที่มีซอกเล็กมากๆราคาสูงและมีหลายรูปทรงให้เลือกใช้ pro modeler จึงควรจะมีติดไว้ในหลายๆรูปแบบครับและในกลุ่มของช่างฝีมือต่างๆไม่ว่าจะเป็นช่างทองช่างจิวเวลรี่ที่ต้องการความละเอียดสูงจะมีตะไบทรงพิเศษนี้ใช้งานกันทุกคนตามรูปแบบการใช้งานซึ่งในเบื้องต้นผมจะไม่ลงรายละเอียดของตะไบพวกนี้นะครับสุดท้ายสิ่งที่เราจะต้องพิจารณาในการเลือกซื้อตะไบสำหรับทำโมเดลนะครับนั่นคือตะไบในกลุ่มที่มีสารเคลือบพิเศษนะครับ โดยแบ่งออกง่ายๆ2รูปแบบตามความต้องการที่นอกเหนือจากการขัดพลาสติกโมเดลนะครับนั่นก็คือชิ้นส่วนโลหะหรือชิ้นส่วนที่เป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ หรืออะไรก็ตามที่มีความแข็งกว่าเหล็กที่ใช้สำหรับทำตะไบนะครับโดยมีการแบ่งประเภทของการเคลือบตะไบดังนี้ครับ ตะไบเคลือบแข็ง ตะไบเคลือบแข็งส่วนมากจะใช้สำหรับงานหนักและมีขนาดกลางถึงขนาดใหญ่ครับ โดยใช้งานการขัดเหล็กการขัดคาร์บอนไฟเบอร์งาน photo etch และงานสแตนเลสนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เหมาะสำหรับงาน RC ครับ หรือในงาน Scratch Build ก็สามารถนำตะไบชนิดนี้ช่วยในการขัดพลาสติกที่เราพอกไว้หนาๆได้อย่างทนทานครับ วัสดุเคลือบมักทำจากโครเมียมทำให้เศษวัสดุติดร่องคมตัดได้ยากและมีความทนทานสูง เป็นสนิมได้ยาก โดยส่วนมากมีรูปทรงครึ่งวงกลมและท้องปลิงนะครับทำให้รักษาความตรงของหน้าตะไบได้ดีครับ ตะไบเคลือบเพชร ตะไบเคลือบเพชรสำหรับงานโมเดลจะเน้นไปทางการขัดโลหะครับ เช่นงาน photo etch งานจิวเวลรี่ก็ทำได้นะครับ โดยรูปทรงตะไบเคลือบเพชรสำหรับงานโมเดลจะเป็นทรงท้องปลิงซะส่วนใหญ่นะครับ วิธีการขัดแต่งด้วยตะไบแบบเบื้องต้นคือการวางแนวตะไบให้สัมผัสกับหน้าพลาสติกให้ได้ระนาบ น้ำหนักมือในการขัดไม่ต้องมาก จับโมเดลให้มั่นคง ความเร็วในการขัดไม่ต้องมากและพยายามขัดชิ้นงานให้เต็มหน้าตะไบ เพื่อลดการอุดตันของเศษพลาสติก ลดความร้อนสะสมที่ตัวตะไบที่จะทำให้พลาสติกจับตัวเป็นก้อนแข็งนะครับ และทำให้คมตัดของตะไบมีการสึกหรอโดยเท่าๆกัน จะไม่มีการขัดไปทางซ้ายทางขวาแต่จะวนเป็นวงๆเพื่อลดเส้นขนแมวก็ได้นะครับ เนื่องจากตะไบทุกชนิดในท้องตลาดทำมาจากเหล็กไฮคาร์บอน ซึ่งมีความแข็งและคมตัดละเอียด มีความทนทานมาก และมีข้อเสียเรื่องการเป็นสนิมง่าย จึงต้องการการดูแลอย่างสม่ำเสมอ เพราะคมตัดและความละเอียดของหน้าตะไบมันเล็กมาก เมื่อเกิดสนิมขึ้นจะทำให้เกิดการอุดตัน และทำให้ตะไบเสียหายได้เลยนะครับ แต่ก็มีข้อยกเว้นสำหรับตะไบแบนของทามิยาตัว smooth ครับ เนื่องจากต้องการความละเอียดและความบาง ผู้ผลิตจึงออกแบบให้ตะไบมีความอ่อนตัว เพื่อลดอันตรายจากการหักของตะไบนะครับ ทีนี้มาดูวิธีการดูแลรักษาตะไบนะครับ เริ่มต้นก่อนที่จะใช้งาน เมื่อเราซื้อมาแล้วควรชุบน้ำมันก่อนใช้งานครั้งแรกครับ เพราะนอกจากน้ำมันจะช่วยให้ตะไบไม่เป็นสนิมแล้วนะครับ ยังช่วยให้เศษพลาสติกที่อุดตามร่องคมตัด หลุดออกได้ง่ายขึ้น จากการใช้แปรงปัด ซึ่งเมื่อเราต้องการใช้งานก็ใช้ทิชชู่แห้งซับน้ำมันออกตลอดทั้งตัวตะไบนะครับ ส่วนการดูแลรักษาตะไบสำหรับงานโมเดลจะแบ่งเป็น 3 ช่วงครับ คือ ช่วงก่อนขัด ช่วงก่อนขัดเราจะต้องทำการเช็ดน้ำมันที่ชุบเอาไว้ให้แห้งสนิทก่อนนะครับ อาจใช้แปรงลวดหรือทำความสะอาดเล็กน้อย เพื่อไล่เศษพลาสติกที่เหลืออยู่ออกก่อนนะครับ ช่วงระหว่างขัด เนื่องจากคมตัดของตะไบทำโมเดล ส่วนใหญ่เป็นหน้าตัดแบบ double cut จึงทำให้มีเศษวัสดุอุดตันบริเวณร่องคมตัดมาก หากปล่อยไว้และมีความร้อนสะสม ตัวพลาสติกจะหลอมรวมกันทำให้ยิ่งยากในการทำความสะอาดนะครับ โดยเราจะต้องมีแปรงสีฟันสำหรับช่วยในการปัดเศษวัสดุออกตามแนวร่องคมตัดนะครับ หากเศษพลาสติกแข็งตัวมาก ก็ใช้แปรงลวดทองเหลืองด้ามเล็กแทนก็ได้นะครับ โดยปัดตามแนวร่องคมตัด 2 ทิศทางดังภาพนะครับ ช่วงหลังขัด ช่วงหลังขัด นอกจากเราจะขัดเศษพลาสติกให้ออกจนหมดแล้ว หรือถ้ายังไม่ออกอาจต้องใช้เข็มเล็กๆในการเขี่ยเศษวัสดุออกมาเบาๆ หากแรงเกินไปอาจทำให้คมตะไบเสียได้ครับ แล้วเราก็ทำการชุบน้ำมันจากเย็บผ้าหรือสเปรย์น้ำมันพ่นก็ได้นะครับ โดยชุบน้ำมันให้พอประมาณ แล้วนำเก็บในซองเก็บ การเก็บรักษาซองเก็บก็สำคัญนะครับ เพราะการเก็บตะไบโดยไม่ใส่ซอง นอกจากจะทำให้น้ำมันที่เราชุบไว้ระเหยออกไปเร็วขึ้น ตัวตะไบเองอาจมีการเสียดสีกับสิ่งอื่น หรือเสียดสีกันเองได้ครับ ซึ่งจะทำให้คมตะไบเสียหายได้นะครับ ทีนี้ยังมีข้อระวังและก็ข้อห้ามต่างๆในการใช้ผิดประเภทนะครับสำหรับตะไบขัดโมเดล ดังนี้นะครับ ห้ามนำตะไบไปงัดแทงกับวัสดุอื่นๆเด็ดขาด เพราะทำจากเหล็กไฮคาร์บอนที่หักง่ายครับ ห้ามใช้ตีหรือใช้ตอกหรือใช้แทนสิ่ว ห้ามใช้ตะไบขัดอะไรก็ตามที่แข็งกว่า ควรเลือกชนิดงานให้เหมาะสมกับตะไบด้วยนะครับ เช่นตะไบขัดพลาสติก ตะไบขัดเหล็ก ตามวิธีข้างต้นที่ผมได้กล่าวมาแล้วนะครับ ทีนี้ผมจะมาสรุปให้เป็นภาพที่เข้าใจง่ายนะครับ เพื่อการตัดสินใจในการเลือกใช้ตะไบนะครับ ข้อดีของการใช้ตะไบขัดชิ้นงานนะครับ คมตัดของตะไบค่อนข้างคมกว่ากระดาษทรายทำให้ประหยัดแรงขัดได้มากครับ การขัดด้วยตะไบเป็นการขัดแบบเน้นความแม่นยำครับ เราสามารถขัดด้วยความเร็วไม่มากทำให้ไม่พลาดไปลบเหลี่ยมมุมของโมเดลได้ เทียบกับการขัดกระดาษทราย การขัดด้วยตะไบจะสะดวกกว่าในหลาย ๆ ด้านนะครับ ใช้ตะไบขัดบริเวณรอยต่อแม่พิมพ์ได้ หรือบริเวณซอกเล็ก ๆ ที่กระดาษทรายทำได้ยากนะครับ และข้อเสียนะครับ การขัดด้วยตะไบควรขัดแห้งอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ขัดด้วยน้ำอาจทำให้เป็นสนิมครับ เนื่องจากคมตัดของตะไบมีความคมสูง ต้องวางแนวตะไบให้ถูกต้อง การดูแลรักษาที่ค่อนข้างจุกจิก และต้องหมั่นเช็ดน้ำมันอย่างสม่ำเสมอครับ และตะไบขัดโมเดลที่ไม่มีสารเคลือบเป็นสนิมง่าย และแตกหักง่ายหากตกจากโต๊ะนะครับ เป็นไงครับ จบไปแล้วสำหรับตะไบแบบต่างๆ ส่วนวิธีการขัดที่ถูกวิธีนั้นนะฮะ ผมจะรวบรวมการขัดแต่งทั้งตะไบและก็กระดาษทรายโดยละเอียดนะครับ ตามมาอีกคลิปหนึ่ง เพื่อไม่ให้คลิปยาวจนเกินไป และก็มีเนื้อหาเยอะจนผู้ชมตามไม่ทันนะครับ สำหรับการใช้งานตะไบสำหรับงานโมเดล ถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องจุกจิกมากๆในการดูแล แต่ผมเชื่อว่าถ้าเราทำจนเป็นนิสัย การใช้งานตะไบเพื่อลดเวลาในการทำงาน จะทำให้เรื่องน่าเบื่อที่สุดของเรา modeler ทั้งหลายนะครับ กลายเป็นเรื่องง่ายขึ้น และอย่าลืม หากทำงานโมเดลนานๆลุกเดินออกกำลังกายพักผ่อนบ้างนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากทีมงานช่องเพลงกันพลาของเราครับ
เป็นยังไงบ้างครับ การใช้งานตะไบ สำหรับผู้ที่เริ่มต้นจะหัดใช้งานตะไบนะครับ ผมก็แนะนำเลยนะครับว่าสมควรที่จะได้ลองใช้ดูนะครับ และท่านจะรู้ว่าการขัดด้วยกระดาษทรายทุกครั้งไปเนี่ยอาจจะไม่ดีพออีกต่อไปแล้วนะครับ ส่วน หลายๆคนที่อยากจะลองซื้อตะไบเทพมาใช้นะครับ ก็ลองเลือกหาตามข้อมูลที่ผมให้ไปก็แล้วกันครับ หวังว่า คลิปนี้คงเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านนะครับที่สนใจงานโมเดล ขอบคุณมากครับ และเจอกันใหม่ครับ